สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จอยจะมาเมาส์เกี่ยวกับเทรนด์การรักสุขภาพที่มาแรงได้สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งส่วนตัวแม่จอยนะคะ ก็อินกับเทรนด์นี้มากๆเลยนั่นก็คือการดื่มน้ำผักผลไม้สกัดเย็นหรือ Cold Pressed Juice หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าอ้าวแล้วบีบคือใครไม่เหมือนน้ำผักผลไม้ทั่วไปยังไง น้ำผักผลไม้ก็ช่วยให้สุขภาพดีอยู่แล้วนี่ แม่จอยบอกได้เลยว่าไม่เหมือนตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตไปจนถึงคุณค่าทางโภชนาการเลยค่ะ เพราะน้ำสกัดเย็นนะคะ เป็นการแยกเอาน้ำออกจากส่วนต่างๆ โดยการบีบอัดที่สำคัญคือต้องไม่ผ่านความร้อนหรือสารเคมีค่ะ ซึ่งจะทำให้ได้วิตามินต่างๆ และคุณค่าสารอาหารตามธรรมชาติอย่างครบถ้วน ที่สำคัญคือรสชาติผักผลไม้ไม่เปลี่ยนด้วย แต่น้ำผักผลไม้ทั่วไปนะคะ จะผ่านความร้อนจากเครื่องปั่นทำให้เอนไซม์และวิตามินถูกทำลายไปค่ะ และเมื่อบรรจุลงกล่องผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ก็จะทำให้ยิ่งสูญเสียสารอาหารที่เป็นประโยชน์รวมถึงรสชาติ เพราะมีการเติมสีเติมกลิ่นและน้ำตาลเข้าไปอีก แล้วมันจะได้สุขภาพอยู่ไหมเนี่ย ดังนั้นแม่จอยเลยหันมาดื่มน้ำผักผลไม้สกัดเย็นแทนค่ะ แต่สำหรับบีบนะคะ เขาแตกต่างตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกผักและผลไม้ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ทำความสะอาดด้วยเทคโนโลยีอัลตราโซนิกและโอโซน เรียกได้ว่าสะอาดตั้งแต่เนื้อในยันเปลือกนอกเลยค่ะนำมาผ่านกรรมวิธีสกัดเย็นไม่เติมน้ำตาลหรือสารเติมแต่งใดๆ รสชาติคือผักผลไม้แท้ๆเลยค่ะ ที่ขวดจะเห็นว่าเขาใช้นวัตกรรม HPP หรือ High Pressure Processing ใช้แรงดันน้ำมหาศาลในการผลิตทำให้สามารถคงคุณค่าทางโภชนาการ และปลอดภัยจากเชื้อจุลินทรีย์ แถมยังล็อกความสดไว้ได้นานถึง 30 หรือ 45 วันเลย มั่นใจได้แน่นอนในเรื่องของคุณค่าสารอาหาร ครบถ้วนทั้งวิตามินและแร่ธาตุเลยค่ะ ขอเกริ่นก่อนนะคะ คือตัวแม่จอยเคยทานน้ำสกัดเย็นของบีบนะคะ สูตรดีท็อกแล้ว คือเคยทานหลายรอบมากๆแล้วได้ในเรื่องของสุขภาพการดีท็อกสารพิษต่างๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดในงาน BBB อ่ะเดินผ่านบูธบีบแล้วก็ไปเจอว่าเฮ้ยเขามีน้ำสกัดเย็นที่เป็นหัวปลีมาแล้วจ้า BEEP Happy Mommy น้ำหัวปลีสกัดเย็น HPP โดยสูตรเฉพาะของบีบเนี่ยเขามีการคิดค้นสูตรโดยนักโภชนาการระดับประเทศ และด้วยกระบวนการ HPP ทำให้น้ำหัวปลีสกัดเย็นของบีบสดที่สุด เต็มไปด้วยสารแลคโตกลูกัม ซึ่งเป็นสารสำคัญในการกระตุ้นฮอร์โมนโปรแลคติน ที่มีผลต่อการสร้างน้ำนม คุณแม่แฮปปี้แน่นอน และยังนะคะยังไม่หมดเพราะทางบีบเนี่ยเขากลัวว่าคุณแม่ๆจะเบื่อเขาก็เลยคิดค้น BEEP Happy Mommy มาด้วยกัน 2 รสชาติเลย Original Banana Blossom มีส่วนผสมของหัวปลี มัลเบอร์รี่ ปอยกัก และอินทผลัม ช่วยลดการอุดตันของท่อน้ำนม ช่วยเพิ่มปริมาณและสารอาหารในน้ำนมแม่ ช่วยทำให้แม่ผ่อนคลายทั้งระบบประสาทและกล้ามเนื้อ แถมบำรุงร่างกายคุณแม่ด้วยค่ะ Strawberry Banana Blossom มีส่วนผสมของหัวปลี ขิง สตรอเบอรี่ โกจิเบอรี่ และอินทผลัม ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนม อุดมด้วยวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แม่และลูกน้อยผ่านทางน้ำนม ลดการอักเสบและความเครียดของคุณแม่ได้ดีเลย BEEP Happy Mommy นะคะ ไม่เหมือนน้ำหัวปลีทั่วๆไปที่แม่จอยเคยดื่มเลย เพราะทั่วไปมีการเติมสารกันเสียทำให้เก็บได้นาน ตัวนี้ดื่มไม่ยากเหมือนยี่ห้ออื่นๆด้วยนะคะ ไม่มีรสชาติเฝื่อนๆ ความรู้สึกแรกตั้งแต่เปิดขวดก็จะรู้สึกหอมแถมอร่อย เหมือนดื่มน้ำผักผลไม้เลย และรู้เลยว่าสดจริงๆ ยิ่งดื่มเย็นๆ แล้วสดชื่นมาก อย่างรส Original Banana Blossom มีรสเปรี้ยวอมหวานจากมัลเบอรี่ หวานหอมจากอินทผลัม และยิ่งเป็นรส Strawberry Banana Blossom จากส่วนผสมที่หลายๆ คนคิดว่ามีขิง เลยคิดว่าต้องดื่มยากแน่เลย แต่ไม่เลยค่ะ ถูกใจแม่จอยสุดๆ ดื่มง่ายมาก ยิ่งมีสตรอเบอรี่กับโกจิเบอรี่ยิ่งทำให้ดื่มง่ายขึ้นเยอะเลย เหมือนดื่มน้ำผักผลไม้เลย ส่วนตัวแม่จอยจะดื่มสลับกันดื่มวันละ 4 ขวดก่อนรอบปั๊มนม นมมาทันใจแน่นอน และเวลาไปข้างนอกไปงานก็พกไปด้วยค่ะ เพราะอาหารนอกบ้านเราควบคุมไม่ค่อยได้ เลยต้องพกสารอาหารที่ช่วยบำรุงน้ำนมอย่างน้ำหัวปลีสกัดเย็นของบีบไปด้วยทุกที่ ดื่มแล้วสดชื่นหายเหนื่อยชื่นใจแม่จอยสุดๆ BEEP Happy Mommy นะคะ ไม่ได้เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดอย่างเดียวนะคะ ตัวเนี้ยเหมาะกับคุณแม่ใกล้คลอดด้วยค่ะสำหรับแม่คนไหนที่อยากจะเตรียมน้ำนมไว้ให้ baby นะคะ ก็ทานได้เลย นมจะได้มาไวๆเนาะหรือใครที่กำลังจะเลือกของขวัญรับขวัญหลานนะคะ ก็จัด BEEP Happy Mommy ไปได้เลยค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้คือแม่จอยอยากได้มากนะคะ เหมือนเป็นของขวัญที่ให้ทั้งแม่และลูกน้อยเลยตอบโจทย์สุดๆ BEEP Happy Mommy นะคะ 1 ชุดมี 24 ขวดค่ะ ราคา 2,500 บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @BeepThailand หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.beep.asia ค่ะขยับไหมคะขยับไหมคะขยับไหมคะ BEEP Happy Mommy นะคะ ขวดเดียวบำรุงทั้งแม่และลูกน้อยเลยค่ะ Mommy happy เจย่าก็ happy ใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่ะมัมมัมมะ